อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันชื่อนางมัสยะห์ เดนลา เป็นประธานกลุ่มปักผ้าคลุมผมบ้านโลทูค่ะ เริ่มแรกนั้นตั้งกลุ่มตั้งแต่ปี 2542 จนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ก็คือมีเสื้อผ้าคลุมผม และก็ดะวะห์ ก็หลายอย่างที่อันนั้นมา แต่ตอนนี้นี่หยุดสักพักหนึ่ง เพราะว่าเป็นโควิดอยู่ก็เลย <laughs> พักอยู่ตอนนี้ แต่ว่าของมียังมี ของยังมี แต่ว่าถ้าใครสนใจจะสั่งเสื้อหรือว่าผ้าคลุมผม ก็ติดต่อเบอร์ 084 749 4842